สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ พระอาจารย์บุญมาพูดถึงลุงพล หลังเห็นพฤติกรรมแต่ไม่มีใครเชื่อ ล่าสุดพระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดกกอกพยานในคดีอีกราย ได้เผยกับลุยชนข่าวว่า ตนยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ในวันที่น้องชมพู่หายไป ตอนที่ลุงพลมาที่วัดลุงพลได้ทราบข่าวว่าน้องชมพู่หายแล้วจริงๆ ส่วนเรื่องเวลาที่เจอลุงพล ตัวเองก็ยืนยันเหมือนเดิม โดยพระบุญมาบอกว่า ตอนนี้ตัวเองก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องชมพู่ไปสู่สุคติ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะไม่มีใครพาน้องชมพู่ไปบนภูเหล็กไฟก็ได้ เพราะในอีกแง่มุมหนึ่ง เขาก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องลี้ลับ เพราะ ตอนตัวเองเด็กๆ ตอนนั้นยังเป็นฆราวาสอยู่ ที่หมู่บ้านของตัวเองก็เคยมีเด็กผู้หญิง หายไปบนเขา 3-4 วันแบบนี้แล้ว สุดท้ายก็มาเจอว่าเป็นศพ ทั้งที่ไม่มีใครพาขึ้นไปบนภูเขา โดยพระบุญมา ไม่ขอออกความเห็นในเรื่องของศาลตัดสิน เพราะทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานและกระบวนการทางกฎหมาย ความคืบหน้าชัดเจน เปิดภาพเส้นผมน้องชมพู่ที่เจอบนเขา และบนรถของลุงพล ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาว่า ลุงพลจำเลยที่ 1 มีความผิดตามประมวลกฎหมาย อาญามาตรา 291 317 วรรคแรก ฐานกระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปี และฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร จำคุก 10 ปี รวม 2 ข้อหาศาลสั่งจำคุกลุงพล รวม 20 ปี โดยท่าไม้ตายของตำรวจที่เก็บซ่อนไว้ ไม่เผยให้สื่อรู้ที่แท้จริงคือผลการตรวจเส้นผมนั่นเอง ซึ่ง ตำรวจพบเส้นผมที่ถูกตัดแบบผิดธรรมชาติในที่เกิดเหตุที่พบร่างของน้องชมพู่ แล้วพอเอาไปตรวจกับเส้นผมที่เจอในรถของลุงพลพบว่า เป็นเส้นผมที่เกิดจากการถูกตัดด้วยของมีคมชนิดเดียวกัน รอยตัดสัมพันธ์กัน ซึ่งวันนี้ในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยได้มีการเผยภาพเด็ด ซึ่งเป็นภาพเส้นผมของน้องชมพู่ที่เป็นหลักฐานที่พบบนรถของลุงพลแล้ว เส้นผมที่เจอบนภูเขานั้น รอยตัดรอยขาดของเส้นผมนั้นสัมพันธ์กันอย่างชัดเจน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหลักฐานเด็ดที่ใช้มัดตัวลุงพลในคดีดังกล่าว ความคืบหน้า ท่านเรวัตลั่นกลางรายการเชื่อลุงพลปลิดชีพบูชายันเด็กหญิงบริสุทธิ์ ในรายการโหนกระแส ในประเด็นไม่รอดลุงพลคุก 20 ปี หลังศาลพิพากษาคดีน้องชมพู่ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคดีร้อนที่หลายคนจับตามองกันอย่างต่อเนื่องและยาวนาน โดยในช่วงท้ายหนุ่มกรรชัยพิธีกรได้ยิงคำถามสำคัญถึงพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรและทนายแก้ว ถึงแรงจูงใจของลุงพลและเหตุผลของการกระทำดังกล่าวนั้น โดยท่านเรวัตบอกว่าผมมองว่าลุงพลอาจจะเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ ไปดูสายมู จึงอาจจะเอาเด็กหญิงบริสุทธิ์ไปฆ่าบูชายัญ เปรียบเสมือนศาลหลักเมืองคือเขาต้องเอาศพไปฝังไว้ใต้เสาก่อน มันเป็นความเชื่อ เพราะถ้าคิดจะเอาเด็กไปฆ่าเฉยๆ หรือเอาไปกระทำชำเรา มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องพาเดินขึ้นไปสูงขนาดนั้น มีความตั้งใจจะพาเด็กไปไกลขนาดนั้น ส่วนตัวตนมองว่าเขามีเจตนาฆ่า แต่ในเมื่อมันไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานยืนยันว่าเขามีเจตนา แต่หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์มันชี้แล้วว่าลุงพลกระทำแน่ๆ ทำให้ศาลมองว่าเป็นการกระทำโดยประมาท ลุงพลนับถือพญานาคจุดที่น้องชมพู่ตายเป็นปากถ้ำ เป็นไปได้ไหมว่าลุงพลเชื่อว่าพญานาคสิงสถิตอยู่ในนั้น ต้องพาเด็กเดินขึ้นไปเพื่อไปบูชายัญบนนั้น โดยในส่วนของทนายแก้วก็เห็นตรงกันว่าเชื่อเพราะที่ตามมาลุงพลก็เล่นของเป็นสายมู ส่วนตัวไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าและเอาไปทิ้งไว้บนเขา จงใจพาเด็กขึ้นไปมากกว่า และดูจากพฤติกรรมของลุงพลที่เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ อาจารย์ปรเมศชี้ คดีลุงพลหากคิดสู้ในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเป็นไปได้ยากที่จะหลุด อัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด ให้ความเห็นถึงกรณีศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกลุงพล 2 ข้อหารวม 20 ปี ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าคดีน้องชมพู่การที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่าพฤติการต่างๆในเหตุการณ์ชัดเจนแล้ว คดีอาจไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อม และโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผล เช่นการชันสูตรพลิกศพ ซึ่งคดีของน้องชมพู่นั้น แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำ หากย้อนกลับไปในวันที่เจอศพน้องชมพู่ ลุงพลเป็นคนขึ้นไปเจอศพคนแรก และมีการพูดด้วยว่า น้องน่าจะขาดอาหาร ซึ่งน่าสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไร และพูดออกมาตรงกับการชันสูตรพลิกศพ นอกจากนี้ลุงพลยังมีการพูดพยายามเบี่ยงประเด็นว่าคนร้ายเป็นชายอายุ 30 ปี แบกเป้ หากวิเคราะห์พฤติการของลุงพล เฉพาะช่วงเวลาที่เจอศพก็พบพิรุธแล้ว ประกอบกับผลการตรวจเส้นผมของน้องชมพู่ที่พบในที่เกิดเหตุและพบในรถของลุงพลตรงกันยิ่งทำให้หลักฐานมัดตัวลุงพลแน่นนอกจากนี้อาจารย์ปรเมศ ยังบอกอีกว่าหลังจากศาลมีคำพิพากษาลงมาแล้ว ต้องชื่นชมสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆนำมาเทียบเคียงกับคำพิพากษายิ่งทำให้ชัดเจนว่าใครคือคนร้าย ส่วนแรงจูงใจสื่อก็มีการไปสัมภาษณ์ตำรวจชุดคลี่คลายคดีและนำเสนอแล้วว่า มาจากน้ำผึ้งหยดเดียวและเป็นการควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่อยู่ทำให้เหตุการณ์บานปลายซึ่งอาจารย์ปรเมศมองว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างละเอียดรอบคอบและครบองค์ประกอบชัดเจนครบทุกมิติแล้วลุงพลรอดยากหากลุงพลจะสู้ก็มีสิทธิ์ทำได้ แต่โอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาอาจารย์ปรเมศมองว่าเป็นไปได้ยากเพราะจากการอ่านคำพิพากษาแล้วใช้เวลาค่อนข้างนานเชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบครบทุกมิติแล้วและเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก และหากคิดจะสู้ถึงขั้นหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาต้องยื่นพยานหลักฐานหักล้างให้กับศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้น ความคืบหน้าทนายเดชาได้ออกมาไลฟ์สดและพูดว่าพวกกองเชียร์ลุงพลที่ด่าแอดคาราบาวให้รีบลบคลิปนะ ไม่เช่นนั้นน่ะจะดำเนินคดีโดยแอดคาราบาวได้โพสต์ว่าคนที่เขียนโพสต์ใส่ร้ายผม จะรอดูว่าเขาจะแน่แค่ไหนผมยังมีความเมตตาอยู่ฮ่าฮ่าฮ่า ยังมีอีกหลายคนที่ละเมิดผม ใครรู้ตัวไปลบซะมิเช่นนั้นน่ะจะโดนเช่นเดียวกันถ้าไม่ลบโพสต์คุณก็เตรียมโดนหมายเรียกได้เลย การกล่าวหาผมว่าหิวแสงเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผมจำเป็นต้องฟ้องเพื่อรักษาชื่อเสียงของผม เหมือนที่ทนายเดชาจะฟ้องพวกที่กล่าวหาเขาเป็นไอ้ห้อยไอ้โหนขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะ นี่คือความกรุณาที่ผมยื่นให้คุณทนายเดชากล่าวว่ารอให้มันย่ามใจสัก 2-3 วันเดี๋ยวพวกเขาเจอผมที่ศาลมุกดาหารศาลอื่นไม่เอานะคนพวกนี้น่ะมันปากแจ๋ววิจารณ์ศาลมุกดาหารทุกวันทุกวัน เดี๋ยวจะติดคุกนะ อย่ามาร้องนะทุกคนน่ะก็บอกว่าเอาให้หนักจัดให้หนัก แอดต้องเชือดไก่ให้ลิงดู สัก 2-3 ตัวคนพวกนี้น่ะทำให้ตาพลเดือดร้อนตาพลเป็นจำเลยไงเดี๋ยวจะโดนไม่ต้องห่วงผมน่ะรอให้มันย่ามใจ มันท้าทายมันโพสต์จะเล่นทนายจุกรู ไอ้ห้อยไอ้โหนโดนหมด เดี๋ยวดูมันนะ พอถึงเวลาน่ะจะยกมือขอโทษครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเขากวาดล้างอยู่นะ พวกบูชาคนที่ศาลตัดสินว่าทำผิด เดี๋ยวจะโดนไม่เคารพศาลชั้นต้น มันบอกศาลอุทธรณ์ชนะศาลฎีกา มันรู้ได้ยังไง เขาน่ะ ยังไม่ได้ยื่นอุทธรณ์เลย มันบอกจะชนะ ตอนนี้ตำรวจรวบรวมข้อมูลอยู่ในขณะไลฟ์สด ผมก็ได้แจ้งความไปละ ฝากพี่แต้มไปแล้ว ไม่รอดหรอก เดี๋ยวมันก็โดน เจอกันที่ศาลมุกดาหาร ดูถูกศาลทุกวัน